การเดินทางมายังอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครั้งนี้ เราได้ใช้เส้นทางหาดใหญ่ไปยังด่านอำเภอสะเดาเข้ามาเลเซีย เส้นทางนี้ปกติมีรถตู้โดยสารระหว่างหาดใหญ่เบตงวิ่งเป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งถือได้ว่ามีความปลอดภัยเส้นทางหนึ่ง ดูตามสองข้างทาง ส่วนมากเป็นพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน มองไกลๆเห็นแนวภูเขาขนาบอยู่สองข้างตลอดทาง ใช้เวลาเดินทางบนเส้นทางนี้เกือบ 3 ชั่วโมง แล้วในที่สุดเราก็ได้เดินทางมาถึงด่านชายแดนมาเลเซียเบตงประเทศไทย
ด่านสะเดานะครับ ออกมาที่บาริงแล้วเข้ามาเบตงก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับเส้นทางหนึ่งถ้าใครถนัดเรื่องของรถไฟ คุณก็สามารถที่จะขึ้นรถไฟนะครับที่ สถานีหัวลำโพง แล้วก็มาเส้นทางบัตเตอร์เวิร์ดนะครับก็จะมาจากบัตเตอร์เวิร์ดคือฝั่งมาเลเซียนะครับ ก็ต้องเข้ามาเบตงเพียงว่า 80 กิโลนะครับ แต่ทั้งนี้ต้องมีหนังสือเดินทาง อีกเส้นทางหนึ่งก็คือเส้นทาง จากสนามบิน สุวรรณภูมิบินมาที่ปิงนัง แล้วเข้ามาเบตงใช้ระยะทางประมาณ 120 กิโล สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะเดินทางมาที่อำเภอเบตงได้ครับ
เบตงก็เหมือนเมืองต่างๆในภาคใต้ตอนล่าง คือมีประวัติศาสตร์มากมาย เดิมขึ้นอยู่กับเมืองรามัน ซึ่งเป็น1ใน 7ของหัวเมืองของมณฑลปัตตานี จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2441 ก็ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอ ชื่ออำเภอยะรม ต่อมาปีพุทธศักราช 2473 สมัยที่พระยาพิชิตบัญชาการเป็นนายอำเภอ ได้ย้ายที่ตั้งที่ว่าการอำเภอจากบ้านฮางงุดไปที่บ้านกำปงมัสยิด พร้อมเปลี่ยนชื่อจากอำเภอยะรมเป็นอำเภอเบตง ซึ่งเป็นภาษามาลายูความหมายแปลว่าไม้ไผ่ เบตงเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงาม เป็นอำเภอชายแดนใต้สุดของประเทศไทย ห่างจากตัวเมืองยะลาเป็นระยะทางประมาณ 140 กิโลเมตร การเดินทางระหว่างตัวเมืองยะลากับเบตงยากลำบากพอสมควร จึงไม่แปลกใจนักที่เบตงเป็นอำเภอเดียวของประเทศที่มีทะเบียนรถเป็นของตนเอง เบตงยังคงเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวและงดงามเสมอ ยังคงอบอุ่นและปลอดภัย ประชาชนมีอัธยาศัยดี มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ดินแดนแห่งใต้สุดแดนสยามแห่งนี้ มีเอกลักษณ์ทำให้บรรดาผู้ที่มาเยือนต่างหลงไหลได้อย่างแท้จริง ชูชัยวงศ์พุทธรายงาน